โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการยิง ad นะครับ ผ่าน TikTok นะครับ เป็นเริ่มจาก basic เลยนะครับ ก็คือมือใหม่นะครับ เริ่มจากศูนย์เลยสามารถดูได้นะครับ ไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีแรกก็คือเราจะเปิดตัวจัดการโฆษณา TikTok ขึ้นมานะครับอ่ะพิมพ์เข้าไปใน Google แบบนี้ก่อนนะครับว่า ads.tiktok นะครับ แล้วก็เลือกตัวแรกได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ เป็น TikTok ตัวจัดการโฆษณา อันนี้อาจจะต้องระวังสับสนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเว็บ TikTok เนี่ยเขามีหลายแบบนะ มีอันที่เป็น TikTok Shop มีเป็นตัวจัดการโฆษณา แล้วก็มีเป็นแยกเป็นศูนย์ธุรกิจอีกนะครับอันนี้ก็ต้องระวังที่จะสับสนนิดนึงนะครับ โอเค เข้าให้ถูกตัวนะครับ พอเข้ามา โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องล็อกอินเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้มันมีตัวหนังสือขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับซึ่งวิธีการล็อกอินที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือแนะนำเข้าตัวเว็บ TikTok แบบปกติเนี่ยเลยนะครับ TikTok Account ปกติที่เราใช้เล่นเลยล็อกอินเข้ามาให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะพอเรามาเข้าตัวจัดการโฆษณานะครับ เขาก็จะล็อกอินเชื่อมต่อมาให้เลยนะครับ นี่คือวิธีล็อกอินที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าไปพยายามล็อกอินด้วยวิธีอื่น บางทีมันทำให้เรางงนะครับ โอเค มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือค่าสถิติพวกนี้บางทีมันยังไม่ขึ้นมานะครับ เป็นเพราะว่าวันที่นะครับ เราไม่ได้เลือกวันที่ให้มันมาอยู่วันที่ปัจจุบันนั่นเองนะครับอันนี้คือเลือกได้ยาวเลยครับ เป็นปีเลยก็ได้ จะดูสถิติในช่วง1เดือนนะครับ หรือว่าดูเป็นปีเลยก็เลือกได้ มันก็จะเป็นแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ว่าอยากดูค่าสถิติในช่วงวันไหนถึงวันไหนนะครับ ก็เลือกดูเป็นช่วงได้เลยนะครับขั้นต่อมานะครับ เพื่อที่เราจะยิง ad ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปโอนเงินนะครับ เข้าไปในตัวจัดการโฆษณานี้ก่อนนะครับ โดยมาที่ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ เลือกการชำระเงินครับ นี่นะครับ มันก็จะมีบอกยอดคงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็มีเครดิตโฆษณาด้วยเครดิตอันนี้ก็เป็นทีเด็ดเลยนะ ที่ทาง TikTok เขาแจกให้ยิง ad ฟรีนะครับ แต่ว่าเวลาทาง TikTok เนี่ยเขาแจกเครดิตมาส่วนมาก มันจะไม่ใช่เครดิตที่แบบสมมติบอกให้มา 3,500 บาท เราไม่ได้เอาทั้ง 3,500 บาทนั้นไปยิงเลยนะครับ คือเราต้องยิงเองด้วยเงินของตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ TikTok ให้มาเป็นเครดิต เขาก็จะไปหักจากส่วนนั้นด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าไม่ว่าไงเราก็ต้องใช้เงินตัวเองครับ แต่ว่าใช้ในปริมาณที่น้อยลงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ต้องการเติมเงินเข้าไปนะครับ ก็เพิ่มยอดคงเหลือในศูนย์ธุรกิจกดปุ่มนี้ได้เลย โอเคนะครับเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่ายอดคงเหลือใช้ได้เนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราต้องแยกก่อนนะครับ คือเวลาเราเติมเงินเข้าไปในศูนย์ธุรกิจ มันจะอยู่ในศูนย์ธุรกิจนะครับ มันจะยังไม่ได้ไปอยู่ในบัญชีโฆษณานะครับ สังเกตด้านล่างครับ เพิ่มบัญชีโฆษณานะครับ คือตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างตอนนี้ผมเพิ่มบัญชีโฆษณาเข้าไป1บัญชี คือใน1ศูนย์ธุรกิจทั้งหมดหน้านี้นะครับ มันสามารถเพิ่มบัญชีโฆษณาได้หลายบัญชีโฆษณานะครับถ้าจะเพิ่มก็กดตรงนี้เลยครับ เพิ่มบัญชีโฆษณานะครับ แล้วก็ป้อน ID ของบัญชีเข้าไปนะครับ ของบัญชีผู้โฆษณานะครับ ID มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับมันมักจะอยู่ใต้ชื่อของบัญชีโฆษณาของเรานะครับเราก็ก๊อปมาแล้วก็เอามาใส่ด้านบนนี้นะครับพร้อมกับเลือกสิทธิ์การเข้าถึงนะครับ ว่าใช้เข้าถึงแบบไหน ถ้าเราอยากได้สิทธิ์การเข้าถึงแบบครบถ้วนสมบูรณ์เราก็เลือกคำว่าผู้ดูแล นะครับ แล้วกดส่งคำขอนะครับแล้วก็ไปกดอนุมัตินะครับ ผลก็คือตัวบัญชีโฆษณาเนี่ยก็จะถูก add มาตรงนี้นะครับ พร้อมกับสถานะของบัญชีที่บอกว่าอนุมัติแล้วนะครับโอเค ทีนี้นะครับเราต้องเติมเงินเข้าศูนย์ธุรกิจนะครับ คือตัวที่เราเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่เงินมาอยู่ตรงนี้ตรงยอดคงเหลือที่ใช้ได้ จากนั้นเราจะทำการนะครับ โยกนะครับ ใช้คำว่าโยกแล้วกัน โยกมาที่บัญชีแอดด้านล่างนะครับ โอเค มาเติมเงินเข้าศูนย์ธุรกิจก่อนเลยนะครับ เราจะกดเพิ่มยอดคงเหลือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกจำนวนเงินได้เลยครับ สมมุติว่า 1,000 บาทนะครับจากนั้นเราก็อาจจะมีบวกแบบนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ กดยืนยันปุ๊บเขาจะมี วิธีชำระเงินขึ้นมานะครับ ก็มีทั้ง Mastercard True Money เป็น PromptPay นะครับ ก็คือหลากหลายรูปแบบนะครับชำระได้ง่ายแน่นอนนะครับชำระเสร็จแล้วนะครับ ไม่นานครับรอแป๊บเดียว เงินก็จะเข้ามาอยู่ที่ยอดคงเหลือที่ใช้ได้นะครับ มาตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะย้ายมันมาในบัญชีโฆษณา เราต้องมาดูด้านล่างนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ เพิ่มยอดคงเหลือ การทำตรงนี้มันเหมือนเป็นการ โยนเงินนะครับ โอนเงินนะครับ จากศูนย์ธุรกิจมาอย่างบัญชีโฆษณานั่นเองนะครับ นี่เราจะโยกเงินมาเท่าไหร่ก็พิมพ์เลือกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สรุปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือเวลาเราจะ มาจ่ายเงินเพื่อมายิง ad เนี่ยมาถึงให้โอนเงินเข้ามาใน TikTok นะครับ ตัว Business ตัวนี้ก่อนครับ เป็นศูนย์ธุรกิจให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ พอมันเงินอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เราก็ทำการโยกจากเงินจากศูนย์ธุรกิจไปยังแต่ละบัญชีโฆษณานะครับ ว่าเราอยากให้เข้าไปบัญชีไหนบ้าง ก็กดเพิ่มยอดคงเหลือด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรื่องการโอนเงินมาจะประมาณนี้ ต่อไปจะไปเข้าสู่เนื้อหาของการยิง ad แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จะกดมาหน้าแรกใหม่ โอเค ต่อมาเราจะกลับมาหน้าตัวจัดการโฆษณานะครับ หรือเอาชัวร์ก็คือดู URL ข้างบนนะครับ มันจะต้องเป็น ads.tiktok นะครับถึงจะเป็นเว็บสำหรับการยิง ad นะครับ TikTok ผ่านคอมนะครับเริ่มเลยนะครับ กดสร้างโฆษณาด้านขวาบนสีชมพูนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับเราก็จะมาเลือกวัตถุประสงค์โฆษณานะครับ สังเกตตอนนี้มันจะมีอยู่ 8 ตัวนะครับ แบ่งเป็นการรับรู้การพิจารณาและ conversion เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ การรับรู้คือจะเป็นการยิงแบบที่เราเข้าถึงคนดูได้มากที่สุด นะครับ อันนี้อาจจะเป็นแบบแบรนด์เราเพิ่งมาใหม่นะครับ อยากสร้างเรียก awareness ก่อนนะครับ ให้คนได้เห็นเยอะๆก่อน ขั้นต่อมานะครับ ถ้าคนได้เห็นเรามาบ้างเนี่ย การที่เขาจะเห็นเราครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 หรือครั้งที่ 5 เนี่ย เราก็อาจจะอยากบอกเป็นรีวิวผู้ใช้นะครับ หรืออาจจะเป็นโปรโมชั่นนะครับ เป็นหลายๆสิ่งนะครับที่แสดงถึงความน่าเชื่อถือ เป็นตัวตนของแบรนด์นะครับ ในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ให้คนได้เกิดการเหมือนกับพิจารณานะครับ ว่าเอ้ย เริ่มน่าสนใจ และสุดท้าย conversion คือการยิง ad แบบสุดท้าย เพื่อที่จะปิดการขายเลยนะครับ คือถ้าเกิดเราแบรนด์เราเพิ่งมาใหม่เราข้ามมายิงแบบ conversion เลยเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ผลนะครับ ที่มาถึงบอกว่าเอ้ยซื้อสิซื้อเลยนะ อย่างนี้ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้นะครับ แต่เขายังไม่ได้เห็นเรามามากพอนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องสร้างเป็น funnel นะครับ ยิงแคมเปญหนึ่งก็รับรู้แคมเปญหนึ่งก็พิจารณาอีกแคมเปญหนึ่งค่อย conversion นะครับ ก็แนะนำยิงให้ครบนะครับอ่ะอันนี้สมมุติว่าเราเริ่มที่การเข้าถึงก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ชื่อแคมเปญนะครับอ่ะก็แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับ เอาที่มัน match กับสินค้าที่เราจะยิงนะครับ แล้วก็จำง่ายนะครับ โอเคนะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้แนะนำติ๊กเปิดนะครับ ในส่วนของงบประมาณ งบประมาณตรงนี้เลือกได้ 2 แบบนะครับ 1 คือรายวัน อาจจะเป็นเนี่ยนี่เขาบอกอยู่นะครับ อย่างน้อย 500 บาทต่อวันนะครับ เป็นขั้นต่ำนะครับ หรือว่าเราจะเลือกแบบตลอดอายุใช้งานก็ได้นะครับ โอเค แต่กรณีนี้นะครับ ผมถนัดเป็นแบบรายวันนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันคุมงบประมาณง่ายกว่า อันนี้แล้วแต่แต่ละคนถนัดนะครับ จากนั้นเรามากดปุ่มนะครับดำเนินการต่อด้านขวาล่างได้เลยนะครับ พอเลือกได้แล้วนะว่าในวันหนึ่งจะใช้จ่าย ad เท่าไหร่นะครับต่อมานะครับ ต่อจากแคมเปญมันจะเป็นกลุ่มโฆษณานะครับเราก็ต้องมาตั้งชื่ออีกนะครับ ก็ตั้งชื่อแบบที่เราไม่สับสนครับ ก็เป็นพวกชื่อสินค้านั่นแหละนะครับ หรือว่าจุดประสงค์ก็ได้นะครับ ก็ใส่ไปในชื่อตรงนี้ได้ตำแหน่งนะครับ ก็ยังเลือกแค่ TikTok ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับกำหนดเป้าหมายผู้ชมนะครับ คือทาง TikTok เขาก็มีบอกมาว่าจริงๆ ไม่ต้องกำหนดก็ได้นะครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ AI TikTok ในการมองหากลุ่มเป้าหมายนะครับ เขาบอกว่า AI เขา train มาค่อนข้างดีนะครับ ยิงได้ตรงกลุ่มอยู่แล้วก็อาจจะไม่เลือกก็ได้ แต่ผมแนะนำแบบนี้ครับ ลองแคมเปญหนึ่งไม่เลือกนะครับ ปล่อยให้ AI ของ TikTok เป็นคนจัดการ แล้วก็อีกแคมเปญหนึ่งเรามาลองเลือกก็ได้นะครับ แล้วค่อยเทียบเอานะครับว่าแบบไหนดีกว่านะครับ โอเค สมมุติว่าแคมเปญเราเลือกนะครับ เราก็อาจจะมาดูที่ประชากรก่อนครับ เป็นที่ตั้ง เราเลือกได้ถึงรายจังหวัดเลยนะครับ ว่าอยากให้คนที่อยู่จังหวัดไหน หรือประเทศอะไรเห็นบ้างนะครับ คือพิมพ์เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีขึ้นมา โอเคนะครับ สมมุติว่าผมลองพิมพ์เลือกเข้าไปนะครับว่า ภูเก็ต นี่ครับ ก็จะมีเลือกมาให้เลย หรือลึกลงไปได้ถึงระดับเขตเลยนะครับสมมุติเขต ราชเทวีนะครับ ราชเทวี กรุงเทพประเทศไทยนี่ครับ มันก็จะมีขึ้นมาเลยนะครับ เราก็ติ๊กนะครับ เพื่อเลือกเข้าไปได้เลย แล้วก็เลือกได้หลายเขตด้วยนะครับ ก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็กด enter เท่านั้นเองครับ ก็จะสังเกตแล้วนะครับ ถ้าว่าใครทำธุรกิจที่เป็นหน้าร้านหรืออาจจะเป็นร้านอาหารเนี่ย เราสามารถเลือกนะครับ ยิง ad ไปให้คนเห็นได้ลึกในระดับเขตเลยนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบเปิดหน้าร้านนะผมก็แนะนำให้ยิงแบบเลือกพวกนี้ดีกว่านะครับ แทนที่จะไปปล่อยให้ AI TikTok จัดการนะครับ หรือจะลองทั้ง2แบบก็ได้นะครับ โอเคครับ ลึกไปได้ถึงเขตเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกเพศนะครับ ว่าชายหรือหญิงนะครับ อายุนะตรงนี้ก็เลือกได้ ถ้าเราเลือกตรงไหนเราก็ติ๊กเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ภาษานะครับ ส่วนมากก็ต้องเป็นไทยนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าไทยนะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกนะครับ ยกเว้นใครที่อาจจะขายของให้ฝรั่งนะครับ เราค่อยเลือกภาษาอื่นๆนะครับกำลังซื้อนะครับผมว่าเลือกเป็นกำลังซื้อสูงก็ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าสินค้าของเราเนี่ยค่อนข้างมีราคานะครับ ในส่วนของผู้ชมตรงนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนของ Custom Audience นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะ Advanced นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องไปทำการสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถือว่าเดี๋ยวเอาไว้ลงในคลิปที่เป็นแบบ Advanced แล้วกันนะครับ คลิปนี้เราเน้นเป็น Basic นะครับ TikTok Ad ก่อนนะครับอ่ะเพราะงั้นส่วนนี้อาจจะข้ามไปนะครับ ไปดูตรงนี้เลยนะครับ ความสนใจและพฤติกรรมนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ มันจะมีมาให้หลากหลายหัวข้อเลยนะครับ นี่ความสนใจก็เช่น ความงาม การดูแลตัวเองนะครับ การเดินทาง การศึกษาอะไรพวกนี้ แล้วมันยังมีเห็นลูกศรเล็กๆไหมครับdrop down เล็กลงมาอีกนะครับ ว่าเป็นคนที่ศึกษาอยู่ในระดับไหนนะครับ เรียนอยู่ต่างประเทศ เรียนอาชีวะ เรียนอยู่ประถมนะครับ หรือว่ายังไงครับ ก็เลือกได้นะครับนี่ครับมันจะมีซอยย่อยมาอีกนะครับ ก็แนะนำไปให้ย่อยให้ลึกที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดนะครับ ซึ่งการเลือกกลุ่มเป้าหมายความสนใจหรือพฤติกรรมตรงนี้ มันไม่ได้มีสูตรสำเร็จที่ตายตัวนะครับ อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับ กับเทคนิคเสริมนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ เพราะมันเลือกได้หลากหลายเหลือเกินนะครับ โอเค ต่อมาเลือกได้ลึกถึงขั้นอุปกรณ์นะครับ ว่าเราจะยิงไปให้คนที่ใช้อุปกรณ์แบบไหนนะครับ เป็น Android หรือว่า iOS นะครับอันนี้เป็นจุดที่ประทับใจนะครับ เพราะว่าถือว่าเลือกได้ลึกมากๆเลยนะครับ แถมยังเลือกไปได้ถึงเวอร์ชันปฏิบัติการเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ แคร์อะไรมากก็เลือกไม่จำกัดไปก็ได้นะครับเช่นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ไม่จำกัดไปก็ได้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าผมลองพิมพ์เลือกเข้าไปนะครับว่า ภูเก็ต นี่ครับ ก็จะมีเลือกมาให้เลย หรือลึกลงไปได้ถึงระดับเขตเลยนะครับสมมุติเขต ราชเทวีนะครับ ราชเทวี กรุงเทพประเทศไทยนี่ครับ มันก็จะมีขึ้นมาเลยนะครับ เราก็ติ๊กนะครับ เพื่อเลือกเข้าไปได้เลย แล้วก็เลือกได้หลายเขตด้วยนะครับ ก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็กด enter เท่านั้นเองครับ ก็จะสังเกตแล้วนะครับ ถ้าว่าใครทำธุรกิจที่เป็นหน้าร้านหรืออาจจะเป็นร้านอาหารเนี่ย เราสามารถเลือกนะครับ ยิง ad ไปให้คนเห็นได้ลึกในระดับเขตเลยนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบเปิดหน้าร้านนะผมก็แนะนำให้ยิงแบบเลือกพวกนี้ดีกว่านะครับ แทนที่จะไปปล่อยให้ AI TikTok จัดการนะครับ หรือจะลองทั้ง2แบบก็ได้อะนะครับ โอเคครับ ลึกไปได้ถึงเขตเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกเพศนะครับ ว่าชายหรือหญิงนะครับ อายุนะตรงนี้ก็เลือกได้ ถ้าเราเลือกตรงไหนเราก็ติ๊กเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ภาษานะครับ ส่วนมากก็ต้องเป็นไทยนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าไทยนะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกนะครับ ยกเว้นใครที่อาจจะขายของให้ฝรั่งนะครับ เราค่อยเลือกภาษาอื่นๆนะครับกำลังซื้อนะครับผมว่าเลือกเป็นกำลังซื้อสูงก็ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าสินค้าของเราเนี่ยค่อนข้างมีราคานะครับ ในส่วนของผู้ชมตรงนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนของ Custom Audience นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะ Advanced นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องไปทำการสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถือว่าเดี๋ยวเอาไว้ลงในคลิปที่เป็นแบบ Advanced แล้วกันนะครับ คลิปนี้เราเน้นเป็น Basic นะครับ TikTok Ad ก่อนนะครับอ่ะเพราะงั้นส่วนนี้อาจจะข้ามไปนะครับ ไปดูตรงนี้เลยนะครับ ความสนใจและพฤติกรรมนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ มันจะมีมาให้หลากหลายหัวข้อเลยนะครับ นี่ความสนใจก็เช่นความงามการดูแลตัวเองนะครับ การเดินทางการศึกษาอะไรพวกนี้ แล้วมันยังมีเห็นลูกศรเล็กๆไหมครับdrop down เล็กลงมาอีกนะครับ ว่าเป็นคนที่ศึกษาอยู่ในระดับไหนนะครับ เรียนอยู่ต่างประเทศเรียนอาชีวะเรียนอยู่ประถมนะครับ หรือว่ายังไงครับก็เลือกได้นะครับนี่ครับมันจะมีซอยย่อยมาอีกนะครับ ก็แนะนำไปให้ย่อยให้ลึกที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดนะครับ ซึ่งการเลือกกลุ่มเป้าหมายความสนใจหรือพฤติกรรมตรงนี้ มันไม่ได้มีสูตรสำเร็จที่ตายตัวนะครับ อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับ กับเทคนิคเสริมนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ เพราะมันเลือกได้หลากหลายเหลือเกินนะครับ โอเค ต่อมาเลือกได้ลึกถึงขั้นอุปกรณ์นะครับ ว่าเราจะยิงไปให้คนที่ใช้อุปกรณ์แบบไหนนะครับ เป็น Android หรือว่า iOS นะครับอันนี้เป็นจุดที่ประทับใจนะครับ เพราะว่าถือว่าเลือกได้ลึกมากๆเลยนะครับ แถมยังเลือกไปได้ถึงเวอร์ชันปฏิบัติการเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ แคร์อะไรมากก็เลือกไม่จำกัดไปก็ได้นะครับเช่นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ไม่จำกัดไปก็ได้ โอเคนะครับ มาต่อกันนะครับ ถัดจากตัว Wi-Fi มานะครับเขาก็มีเลือกผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเรียกได้ว่าเลือกได้ลึกอย่างน่าแปลกใจเลยทีเดียวนะครับเนี่ยผู้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับที่บรอดแบนด์ AIS TOT นะครับเลือกได้ลึกขนาดนี้เลยนะครับ ในส่วนนี้ถือว่าน่าประทับใจเลยนะครับ เพราะว่าใน Facebook อ่ะไม่ได้มีให้เลือกลึกขนาดนี้นะครับ อันนี้ที่เด่นเลยนะครับ ผมว่าก็คือราคาอุปกรณ์นะครับ เราสามารถที่จะจำกัดได้นะครับ อุปกรณ์ในที่นี้เรากำลังพูดถึง ตัวมือถือของคนใช้อยู่นะครับ ของผู้ที่จะเห็นโฆษณาของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกช่วงราคาของมือถือของเขาได้นะครับ เช่น ถ้าสมมติคนใช้ iPhone อย่างเงี้ยเราก็จะเลือกที่1,000 US ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับก็เลือก1,000นะครับไปถึง1,000บวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบกลุ่ม iPhone หรือว่ากลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูงหน่อยนะครับหรือถ้ากลุ่มลูกค้าเราไม่ใช่กลุ่มนั้นนะครับ เราก็ลองเลือกนะครับว่ามือถือของเขาน่าจะแบบเครื่องประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อมากำหนดตรงนี้ มันจะส่งผลให้เรายิง ad ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชอบที่เราเลือกมาด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ เรากดตรงนี้ได้นะครับ บันทึกกลุ่มผู้ชมใหม่ นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับเราก็ได้กลุ่มเดิมมาใช้ไป test ad หรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ ขั้นตอนทำงานเราจะเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราเซฟไว้ นี่ครับที่ตั้งที่ผมเลือกเมื่อกี้นะครับ อายุภาษานะครับ ความสนใจทั้งหมดนะครับเขาก็จะมีรวมไว้นะครับเราก็กดบันทึกนะครับ ถ้าเราจะเลือก โอเค ไปต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทีเด็ดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ การกำหนดเป้าหมายตามบริบทนะครับ หรือหัวข้อคอนเทนต์นะครับ แปลคือยิง ad ไปให้คนที่มีแนวโน้มที่จะสนใจคอนเทนต์แบบที่เราเลือกนะครับ เช่น ถ้าเราอยากให้โฆษณาของเราไปขึ้นนะไปเรียบๆเคียงๆอยู่ใกล้ๆกลุ่มไหนเราก็ติ๊กเลือกได้เลย เช่นเราอาจจะเป็นร้านอาหารนะครับ หรือบริการสอนทำอาหารอะไรก็ว่าไปเราเลือกตรงนี้ได้ครับ การทำอาหารและการอบขนม นะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่ข้างๆนะครับ ว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับเตรียมอาหารนะครับ สูตรอาหารการสอนทำอาหารนะครับ โฆษณาของเราจะไปแสดงข้างๆเขานะครับจะเลื่อนแบบต่อๆกันแล้วเจอเลยนะครับ ก็จะส่งผลให้ ทางจิตวิทยามันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาก็เพิ่งเห็นของคนอื่นมานะครับ แล้วก็มาเห็นของเราอยู่ แล้วเอ้ยเรารับสอนหรออะไรแบบนี้นะครับ ก็ส่งผลให้โอกาส conversion มันสูงขึ้นนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันนะครับ ถัดจากตัว Wi-Fi มานะครับ เขาก็มีเลือกผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เรียกได้ว่าเลือกได้ลึกอย่างน่าแปลกใจเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยผู้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่บรอดแบนด์ AIS TOT นะครับ เลือกได้ลึกขนาดนี้เลยนะครับ ในส่วนนี้ถือว่าน่าประทับใจเลยนะครับ เพราะว่าใน Facebook อ่ะไม่ได้มีให้เลือกลึกขนาดนี้นะครับ อันนี้ที่เด่นเลยนะครับ ผมว่าก็คือราคาอุปกรณ์นะครับ เราสามารถที่จะจำกัดได้นะครับ อุปกรณ์ในที่นี้เรากำลังพูดถึง ตัวมือถือของคนใช้อยู่นะครับ ของผู้ที่จะเห็นโฆษณาของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกช่วงราคาของมือถือของเขาได้นะครับ เช่น ถ้าสมมติคนใช้ iPhone อย่างเงี้ย เราก็จะเลือกที่1,000 US ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับเราก็เลือก1,000นะครับ ไปถึงพันบวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบกลุ่ม iPhone หรือว่ากลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูงหน่อยนะครับ หรือถ้ากลุ่มลูกค้าเราไม่ใช่กลุ่มนั้นนะครับ เราก็ลองเลือกนะครับ ว่ามือถือของเขาน่าจะแบบเครื่องประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อมากำหนดตรงนี้ มันจะส่งผลให้เรายิง ad ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชอบที่เราเลือกมาด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ เรากดตรงนี้ได้นะครับ บันทึกกลุ่มผู้ชมใหม่ นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับเราก็ได้กลุ่มเดิมมาใช้ไป test ad หรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ ขั้นตอนทำงานเราจะเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราเซฟไว้ นี่ครับที่ใต้ที่ผมเลือกเมื่อกี้นะครับ อายุภาษานะครับ ความสนใจทั้งหมดนะครับเขาก็จะมีรวมไว้นะครับเราก็กดบันทึกนะครับ ถ้าเราจะเลือก โอเค ไปต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทีเด็ดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ การกำหนดเป้าหมายตามบริบทนะครับ หรือหัวข้อคอนเทนต์นะครับ แปลคือยิง ad ไปให้คนที่มีแนวโน้มที่จะสนใจคอนเทนต์แบบที่เราเลือกนะครับ เช่น ถ้าเราอยากให้โฆษณาของเราไปขึ้นนะไปเรียบๆเคียงๆอยู่ใกล้ๆกลุ่มไหนเราก็ติ๊กเลือกได้เลย เช่นเราอาจจะเป็นร้านอาหารนะครับ หรือบริการสอนทำอาหารอะไรก็ว่าเราเลือกตรงนี้ได้ครับ การทำอาหารและการอบขนม นะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่ข้างๆนะครับ ว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับเตรียมอาหารนะครับ สูตรอาหาร การสอนทำอาหารนะครับ โฆษณาของเราจะไปแสดงข้างๆเขานะครับจะเลื่อนแบบต่อๆกันแล้วเจอเลยนะครับ ก็จะส่งผลให้ ทางจิตวิทยามันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาก็เพิ่งเห็นของคนอื่นมานะครับ แล้วก็มาเห็นของเราอยู่ แล้วเอ้ยเรารับสอนหรออะไรแบบนี้นะครับ ก็ส่งผลให้โอกาส conversion มันสูงขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ หัวข้อการยกเว้นคอนเทนต์นะครับ กดเข้าไปดูตรงแก้ไขนะครับ แปลง่ายๆคือมันเป็นการกำหนดช่วงอายุของคนที่จะเห็นนะครับ อาจจะเป็นเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่นะครับ การเลือกตรงนี้มันจะช่วยให้ ad มันไปแม่นขึ้นนะครับ ว่ากลุ่มเราเป็นกลุ่มไหน ตัวอย่างเช่นพื้นที่โฆษณาแบบเต็มอ่ะคือไม่ค่อยยกเว้นอะไรนะครับ อาจจะมีเรื่องของภาพความรุนแรง หรืออาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพศได้นะครับ ถ้าเราเลือกแบบนี้แสดงว่าสินค้าเราอาจจะเป็นแนวของกลุ่มผู้ใหญ่ เราอยากให้ผู้ใหญ่เห็นนะครับ แบบแค่ผู้ใหญ่ไม่เอาเด็กเลย เราก็จะเลือกตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นอันขวาสุดนะครับ โฆษณาของคุณจะปรากฏถัดจากคอนเทนต์ที่ไม่มีธีมสำหรับผู้ใหญ่นะครับ นั่นหมายความว่าอันนี้จะเป็นฟีดแบบจำกัดนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นพวกเด็กนั่นเอง ถ้าสินค้าของเราเป็นของแบบเด็กหรือวัยรุ่น 100% เลยเนี่ย เราก็อาจจะมาเลือกพื้นที่แบบจำกัดได้ แต่ถ้าสินค้าของเราเนี่ย เป็นอะไรที่วัยไหนก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ หรืออยากเลือกแบบกลางๆไว้ก่อน ก็แนะนำให้เลือกพื้นที่แบบมาตรฐานนะครับ ที่มีเครื่องหมาย นิ้วโป้งอยู่นะครับ แล้วก็กด บันทึกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องงบประมาณนะครับ งบประมาณสังเกตคือมันจะเป็นตัวที่เราเลือกไปในขั้นตอนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทบทวนนะครับ ขั้นตอนก่อนหน้านี้คืออะไรนะครับ มันคือแคมเปญนะครับ เราเลือกไปตั้งแต่ตรงแคมเปญแล้ว แล้วตอนนี้เราอยู่กลุ่มโฆษณานะครับ เนี่ยขั้นตอนต่างๆ มันก็เรียงตามนี้เลย ตอนนี้เราอยู่ถึงงบประมาณและกำหนดการนะครับหรืออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ สุดท้ายเราก็จะไปตรงส่วนของโฆษณานะครับ เอาง่ายๆมันแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ เวลาเรายิง ad จากคอมเนี่ย1คือแคมเปญคือหน่วยควบคุมที่ใหญ่ที่สุด ถัดมาคือกลุ่มโฆษณานะครับ และถัดมาคือตัวโฆษณานั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งอันนี้จะคล้ายๆ Facebook นะครับ ถ้าเกิดใครเคยยิง Facebook อยู่แล้วอ่ะ มันเรียงเหมือนกันเลยนะครับ มี3ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับในการยิง ad ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเลือกได้ว่าจะให้ ad เราแสดงตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ หรือแสดงไปเรื่อยๆทุกวันจนกว่าจะกดหยุดนะครับ ถ้าเอาแบบไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ ก็เลือกตัวแรกได้เลยนะครับ เนี่ยแสดงอย่างต่อเนื่องนะครับ วันละเท่าไหร่ วันละ500 บาท เริ่มวันไหนก็เลือกเวลาเริ่มได้เลยนะครับนี่ครับ เลือกวันไหนเวลาไหนเลือกได้เลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ เราสามารถเลือกแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้ ad เราเนี่ยแสดง ช่วงเวลาไหนบ้าง ถ้าแสดงทั้งวันนะครับ หรือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ AI ก็เลือกทั้งวัน แต่ใครอยากเลือกเวลาเองแบบเจาะจงไปเลย เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับสมมุติให้แสดงวันจันทร์นะครับ 8 โมงนะครับ ถึงเที่ยงอย่างนี้ก็เลือกได้นะครับ คือสามารถลากไปได้เลย หรืออยากให้แสดง วันศุกร์ช่วงเย็นๆหน่อยนะครับ ตั้งแต่ 6 โมงขึ้นไปอะไรอย่างนี้ ก็เลือกได้นะครับ ทุกอย่างสามารถลากได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ แล้วแต่นะครับว่าจะเอาแบบไหน ต่อมานะครับ การเสนอราคาและเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ในส่วนนี้เราจะมาเลือกในส่วนของความถี่ในการแสดงโฆษณากันนะครับ ถ้าเราอยากแสดงโฆษณาแต่ไม่อยากให้คนเห็นวันหนึ่งเป็น 2-3 รอบมากเกินไปเขาจะเบื่อ เราเลือกตรงนี้ได้ครับ แสดงโฆษณาไม่เกิน 1 ครั้งต่อวันนะครับก็ติ๊กไว้นะครับ ทีนี้ในส่วนของการควบคุมราคาเสนอเนี่ยเขาบอกไม่บังคับ แต่เขาก็มีบอกเราอีกว่าแนะนำให้ตั้งราคาเสนออย่างน้อย 55.39 บาท หรือสูงกว่านั้นนะครับ ไม่บังคับแต่แนะนำเพราะฉะนั้นเราเลือกตามที่เขาแนะนำดีกว่านะครับเราก็กรอกไป 55.39 นะครับ ต่อมานะครับยังมีอีกนะครับมีการตั้งค่าขั้นสูงด้วยนะครับ ว่าทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนการตั้งค่าขั้นสูงนะครับก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ เป็นการเรียกเก็บเงินว่าเราจะจ่ายเงินนะครับให้กับทาง TikTok นะครับ เมื่อใดนะครับ เช่นเมื่อมีคนเห็นหรือเมื่อมีคนกดหัวใจหรือเมื่อมีคนคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะสัมพันธ์กับตัวแคมเปญนะครับ จุดประสงค์แคมเปญที่ตอนแรกมี 8 ตัวใช่ไหมครับที่เราเลือกไว้ตั้งแต่แรกนะครับตรงนี้บางทีเขาก็จะกำหนด Metrics นะครับ ตัววัดค่ามาให้เลยนะครับ ว่าจะเก็บตังค์เมื่ออะไร เช่นอันนี้เป็น CPM นะครับ ก็คือเป็นการแสดงผล ในบางกรณีมันนะครับ มันอาจจะนะครับติ๊กเลือกได้นะครับ ว่าจะให้เลือกแบบไหน แต่ในกรณีเนี้ยนะครับ ผมเลือกวัตถุประสงค์แคมเปญแบบที่มัน fix มาแล้วอะว่าการเรียกเก็บเงินอะจะเรียกเก็บจากการแสดงผลนะครับ แล้วก็การนำเสนอเป็นแบบมาตรฐานนะครับ เพราะว่ามันไม่มีให้กดเปลี่ยนนะครับ ก็เท่ากับว่าตรงนี้เราเปลี่ยนไม่ได้นั่นเองนะครับ ผมก็จะกดต่อไป ส่วนต่อไปนะครับ ถึงส่วนที่ต้องใช้การ Creative แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ในส่วนนี้ชื่อโฆษณาก็เหมือนเดิมนะครับ ตั้งให้มันสัมพันธ์กับแคมเปญนะครับอันนี้มันจะลึกลงมาแล้วในตัวของสินค้าเลย ถ้าคลิปนี้เราเป็นสินค้า A เราก็ตั้งชื่อได้เลยครับว่าสินค้า A นะครับ จะได้ไม่สับสนครับ ต่อมานะครับ การเปิดเผยตัวตนนะครับ ตรงนี้ถ้าเราติ๊กเปิดอ่ะ ก็คือเราจะเป็นการใช้บัญชี TikTok เพื่อแสดง Spark Ad นะครับ แปลคือเราสามารถใช้บัญชีนะครับ TikTok ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ในการแสดงโฆษณาได้ ข้อดีสุดๆเลยก็คือนะครับ คนจะเห็นคลิปเราเยอะขึ้นใช่ไหมครับ นั่นทำให้ยอดผู้ติดตามใน Account เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้เช่นกันนะครับ ยิ่งคลิปเราน่าสนใจแล้วยิ่งออกขึ้นอีกนะครับ ผู้ติดตามช่องก็เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ หรือมีกรณีหนึ่งนะครับ คนที่ไม่ได้ติ๊กตรงนี้อาจจะเป็นคนที่เพิ่งอาจจะปกติทำธุรกิจแต่ในเฟซนะครับ เพิ่งจะย้ายมาใน TikTok ยังไม่มีฐานติดตามนะครับ ยังไม่ได้ทำปั้นช่องไว้เยอะนะครับ ก็อาจจะเลือก test ตลาดโดยการที่ยิง ad แบบไม่แสดงตัวตนไปก่อน ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เราสามารถ สร้างอวตารเป็นตัวสมมุติขึ้นมาครับ อัปโหลดรูปป้อนชื่อขึ้นไปนะครับ แล้วก็เน้นยิง ad อาจจะเน้นลากไปปิดที่พวก Line Ad นะครับ โดยผ่าน sale page ก่อนอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้มีแผนที่จะสร้างช่อง TikTok ในระยะยาวนะครับ ก็อาจจะเลือกยิงแบบไม่แสดงตัวตนไปก่อนก็ได้นะครับ เป็นที่มาที่บางคนบอกว่าการยิง ad TikTok เนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องมาเต้นมาเล่น Account จนมีคนติดตามเยอะนะครับ ถึงจะยิง ad ได้นะครับ ไม่มี Account ก็ยิง ad ได้นะครับ เชื่อม sale page โดยตรงนะครับ ไปปิดที่ Line Ad นะครับ โอเค ตัวโฆษณานะครับ เราเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เป็นวิดีโอเนาะก่อนการกดอัปโหลดตรงนี้นะครับ เราสามารถอัปโหลดวิดีโอจากเครื่องของเราเข้าไปได้โดยตรงนะครับ หรือถ้าเราเลือกข้างบนอ่ะเป็นแบบเชื่อมกับช่อง TikTok เราสามารถนะครับที่จะเลือกคลิปที่อยู่ในช่องของเราเพื่อมาใช้ยิง ad ได้เลยนะครับ ข้อความนะครับก็คือข้อความที่จะปรากฏตรงนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ อยู่ด้านบนสุดเห็นตัว A ที่พิมพ์เข้ามาไหมครับ นี่แหละครับ เราก็ต้องเลือก headline ที่ดึงดูดนะครับก็ต้องนึกให้ดีนะครับว่าเอาแบบไหนนะครับ ต่อมา call to action นะครับ จะเป็นตัวหนังสือที่ปรากฏอยู่ในปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือก dynamic คือเขาสุ่มให้นะครับ เขาก็เคลมว่า AI เขามีการสุ่มเลือกที่ดีอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเลือกเองก็จะเป็นนี้ เช่นเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดเลยนะครับ มันก็จะไปเปลี่ยนที่ปุ่มด้านขวามือตรงนี้นะครับ อันนี้ผมว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับของ TikTok ที่ Facebook เนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่านะครับก็คือส่วนของ Add-on เชิงตอบโต้นะครับ ลองกดสร้างใช่ไหมครับสมมติลองกดเล่นตัวนี้ สังเกตตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะ นี่เห็นไหมครับ มันมีเป็นบัตรเด้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีครับเป็นคลิปอยู่นะครับ เป็นโฆษณานี่มีบัตรแบบนี้เด้งขึ้นมา มันทำให้คนรู้สึกอยากที่จะคลิกเข้าไปมากกว่านะครับ ต้องบอกว่ามันมีความล่อตาล่อใจให้คลิกเข้าไปสุดนะครับเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า CTR หรือว่า Click Through Rate เนี่ยโอกาสที่คนจะคลิกเนี่ยจะสูงขึ้น ถ้าเราใช้ template add-on ตัวนี้นะครับเพจตรง add-on มีให้เลือกหลายแบบมากนะครับ เนี่ยอาจจะเป็นแนวแบบสอบถามแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เพิ่มโอกาสที่คนจะอยากมามีปฏิสัมพันธ์กับคลิปเรามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นทีเด็ดเลยนะที่ผมเห็นว่า Facebook ยังไม่มีนะครับ เป็นทีเด็ดของแพลตฟอร์ม TikTok เลยนะครับ คาดว่าในอนาคตครับตัว Add-on ที่น่าสนใจก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆด้วยนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้ใช้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มยิง ad ออกไปนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าสร้าง Add-on กันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเลือกนิดนึงนะครับว่าคลิกแล้วนะครับ คลิกปุ่มสมมติเนี่ยดาวน์โหลดเลย แล้วจะให้ไปโผล่ที่ไหนนะครับ ส่วนมากเขาก็มักจะใช้เป็นเว็บไซต์นะครับ เป็น URL นะครับ ใครยังไม่ได้มีเว็บไซต์แบบขนาดนั้นนะก็ใช้ sale page ก็ได้ sale page นี่สร้างกันจริงๆวันเดียวก็เสร็จแล้วนะครับsale page คือเว็บไซต์แบบย่อนะครับ แบบมินิเว็บไซต์นะสำหรับคนที่ไม่รู้เป็นเว็บไซต์หน้าเดียวนะครับ กรอกลิงก์เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรามี sale page นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้มีเว็บไซต์หรือ sale page เราเลือกใช้ Instant Page ของ TikTok ก็ได้ แต่ก็คือ sale page ที่สร้างขึ้นภายใน TikTok โดยตรงนะครับนี่ครับ เลือกคำว่าสร้างได้เลยนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมี template มาให้เลยนะครับ ก็คือมันจะสะดวกต่อการทำอะไรอะไรนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะครับ จะมีเรียงลำดับสินค้าของเราให้เลยนะครับ แล้วก็มีให้ปุ่มให้เลือก Shop Now ตรงนี้ได้เลยนะครับเราเลือกแล้วเราก็กดยืนยันครับ มันก็จะไปหน้าต่อไปนะครับสำหรับการสร้าง อันนี้คืออยากได้โทนสีไหนนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับสีพื้นหลังจริงปรับได้หลายรูปแบบมากครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ภาษานะครับก็เลือกได้นะครับ มีไทยไหมนี่นะครับ มีภาษาไทยนะครับ รูปภาพนะครับเนี่ยก็เลือกได้เลยรูปภาพหรือวิดีโอนะครับคำอธิบายนะครับ โอเค แต่ในส่วนนี้ยังไม่ลงลึกแล้วกันนะครับ เพราะว่าการทำพวกนี้อย่างละเอียดเนี่ย ผมว่ามันเป็นค่อนข้างระดับปานกลางนะครับ ถึงขั้นสูงขึ้นไปเหมือนกันนะ คลิปนี้เป็น basic นะครับ ก็เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการทำตรงนี้อย่างละเอียดนะครับ ถ้าใครสนใจการทำตรงนี้อย่างละเอียดนะครับ ก็มีสอนในคอร์ส TikTok นะครับ กด add Line ด้านล่างนะครับ หรือทักแชท Facebook มาได้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นถ้าเราเลือกได้แล้วนะครับ ว่าจะให้ landing page หรือจุดหมายปลายทางเนี่ยเป็นเว็บไซต์หรือเป็น instant page ของ TikTok นะครับ ก็ทำการเลื่อนลงมาข้างล่างต่อนะครับ การติดตามอันนี้คือถ้ายิงแบบ basic อยู่นะครับ ยังไม่อะไรมาก ไม่ต้องระบุก็ได้นะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ แล้วทำการกดปุ่มส่งสีชมพูตัวนี้ได้เลยนะครับ สีแดงชมพูนะครับ แต่นะครับถ้าเมื่อไหร่เราแบบยิงแบบ basic จนแบบโอเค พอจะเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร อยากไปขั้นที่สูงขึ้นนะครับอ่ะเราอาจจะไปยิง ad แบบที่เรียกว่า conversion ad TikTok นะครับ ถ้าเราทำตัวนี้คือเราอาจจะต้องมีเว็บไซต์หรือว่า sale page นะครับ แล้วเราทำการติดตั้ง Pixel นะครับทำให้การส่งข้อมูลระหว่าง TikTok กับตัวเว็บไซต์เราอ่ะ มันทำได้ดีขึ้นนะครับทำให้เหมือน TikTok Ad ที่เราจะยิงไปอ่ะให้เขามีข้อมูลกลุ่มลูกค้าของเรา ว่าเขาเข้าเว็บเรามาแล้วเขามีพฤติกรรมอะไรยังไงบ้างนะครับเนี่ยแหละครับถ้าจะทำแบบนี้ต้องติด Pixel นะครับหรือกิจกรรมบนเว็บไซต์นะครับเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือก Pixel แต่เราต้องไปทำการสร้าง Pixel ขึ้นมาก่อน สร้าง Pixel ขึ้นมาปุ๊บก็ค่อยเอามันไปเชื่อมเข้ากับเว็บไซต์ของเราอีกทีนะครับซึ่งแน่นอนว่าหัวข้อนี้เป็นการยิง ad TikTok ระดับ Advanced นะครับเราต้องไปเลือกตั้งแต่แคมเปญแต่แรกเลยให้เป็นการยิงแบบ conversion นะครับแล้วก็ตั้งค่าใหม่ ทั้งหมดในรูปแบบที่ไม่ได้คล้ายกับเมื่อกี้สักเท่าไหร่นะครับมันเป็นแบบ Advanced เลยนะครับ โอเคนะครับแต่ถ้าพูดถึงการยิง ad TikTok แบบ basic ก็คือคลิปนี้จบเท่านี้แล้วนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับผมได้สรุปมาให้แล้วตั้งแต่เริ่มเลยเนาะว่าสมัครยังไงนะครับสมัครแล้วโอนเงินเข้าไปยังไงนะครับแล้วก็กดยิงยังไงนะครับผ่าน3ขั้นตอนหลักก็คือแคมเปญกลุ่มโฆษณาแล้วก็มาอย่างโฆษณา นะครับถ้าใครชอบคลิปนะครับแนวการตลาดนะครับหรือเรื่อง AI การยิง ad ต่างๆนะครับสามารถกดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับผมจะลงคลิปแบบนี้ให้ทุกอาทิตย์นะครับขอบคุณมากครับ